ยินดีต้อนรับสู่การแข่งขัน Free Fire หนึ่ง วี หนึ่ง ศึกครั้งใหม่ จัดเต็มทุกความมันเดือดทุกสมรภูมิ ครั้งแรกที่รวมเอา จี เอ็ม Streamer และนักกีฬา e-sport มาปะทะความมันกันแบบ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง วัดฝีมือกันแบบซึ่งซึ่งหน้าเพื่อคว้าตำแหน่งราชามาครอบครอง พร้อมทั้งเข็มขัดแชมป์และถ้วยรางวัล โดยการแข่งขันครั้งนี้จะแบ่งออกเป็น สอง ทีม ทีมแรก Blue Dago นำทีมโดย จี เอ็ม อาโตะสุดหล่อแห่งวงการ Free Fire และทีมที่ สอง Red Megalodon นำทีมโดยราชาหล่อเท่หนุ่ม content creator สุดปัง ลูกทีมของฝั่ง Blue Dago ประกอบไปด้วย เค โอ จี Poseidon ต้นกล้า เค โอ จี Osaka เจ็ดสิบเจ็ด Mokuchii EVOS The Get ลูกทีมของฝั่ง Red Megalodon ประกอบไปด้วย Evo Rambo Sandy Ninjo Jasminis และ Evo The Cruise กติกาการแข่งขันจะมีทั้งหมด สอง รอบ คือรอบดวลเดือดและรอบ tag team โดยการแข่งขันจะมีทั้งหมด เจ็ด แมตช์ การแข่งขันรอบดวลเดือดจะมีผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด หก คู่ ทุกคู่ต้องเล่นทั้งหมด สาม โหมด ได้แก่ ทีม Deathmatch กรงเดือด และ Clash Squad มาดวลกันแบบ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หากทีมใดสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ สี่ ใน หก ทีมนั้นจะเป็นผู้ชนะและหัวหน้าทีมก็มีสิทธิ์ตัดคนของฝั่งตรงข้ามออก หนึ่ง คน แต่ถ้าคะแนนเสมอกัน หัวหน้าทีมของทั้งสองทีมจะมีสิทธิ์คัดลูกทีมของฝั่งตรงข้ามออกอย่างละหนึ่งคน รอบที่ สอง การแข่งขัน tag team หนึ่งต่อ หนึ่ง ในโหมด Clash Squad แต่ละทีมจะต้องส่งลูกทีมเข้าแข่งขัน ทีมละ สี่ คน และผลัดมือกันเข้าเล่นภายใน หนึ่งโหมด ทั้งสองทีมจะต้องกำหนดโค้ดลับแทนผู้เล่นแต่ละคน เพื่อให้ฝั่งตรงข้ามเลือกลำดับการเล่น หากทีมใดคนหมดก่อนเป็นผู้แพ้ พิเศษไลฟ์นี้มีดีมากกว่าความมัน เพราะเรายังแจกไอเทมสุด exclusive มากมาย ทั้งกิจกรรม Like and Share และคนดูครบ แจกยกเซิร์ฟดวลกันให้รู้ บู๊กันให้มันเพื่อเป็น Number One ของ Free Fire รับชมการแข่งขันแบบออนไลน์วันเสาร์ที่ สี่ เมษายนนี้เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ทาง YouTube Garena Free Fire Thailand และเว็บไซต์ garena world dot in dot th.